ชายผู้ที่แสวงหานิรันดร์มาตลอด หนึ่งพัน ปี บัดนี้ kibutsuji Muzan ได้เข้าใจถึงความเป็นนิรันดร์ที่แท้จริงแล้ว ผู้สืบทอดเจตจำนงของมุซันคามาโดะทันจิโร่ได้ล้มเหลวต่อเจตจำนงนี้ และทำให้ความใฝ่ฝันรวมถึงตัวของมุซันจะต้องสลายหายจากไปในที่สุดจะเป็นอย่างไร หากเจตจำนงของ kibutsuji Muzan สืบทอดต่อกันมาถึงอนาคต ดาบพิฆาตอสูรภาคเจตจำนงของมุซันสู่อนาคต ตอนที่หนึ่งยินดีต้อนรับกับ หลังจากเหตุการณ์เข้าปะทะกับมุซันในครั้งนั้นทำให้เกิดการสูญเสียไปไม่น้อยเลยทีเดียวคำสาปของมุซันต่อตระกูลอูวิชกิก็ได้กลายเป็นโมฆะไปในที่สุดทำให้ทุกอย่างกลับมาปกติ โลกที่ไม่มีอสูรคอยรังควานช่างสงบสุขเหลือเกินทันจิโร่ณตอนนี้ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสงบสุขจนกระทั่งเวลาได้ผ่านมานับร้อยปี ทุกอย่างในตอนนี้ได้พัฒนาไปไกลอย่างมาก ลูกหลานของเหล่าบรรดานักล่าอสูรรวมถึงเหล่านักล่าอสูรที่เคยล่วงลับไปได้กลับมาเกิดใหม่ในสายเลือดของตนเองที่สืบทอดต่อกันมา คามาโดะคานาตะในตอนนี้ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายปีหนึ่ง เขาเป็นผู้ชายที่ฮอตในหมู่สาวๆ และยังเป็นเด็กที่ฉลาดเรียนเก่งมีความสามารถ smart อีกด้วย เรียกได้ว่า perfect เลยทีเดียว ทุกครั้งที่เดินทางไปโรงเรียน มักจะพบเจอกับรุ่นพี่ที่แอบชอบ ในตัวเขาอยู่เป็นประจำนั่นก็คืออากาซึมะโทโกะนั่นเอง นี่คานาตะคุงวันนี้ก็บังเอิญเจอกันอีกแล้วนะ สวัสดีครับรุ่นพี่ ปกติรุ่นพี่เองไม่ใช่เหรอที่ทำให้เกิดเรื่องบังเอิญ เอ๊ะ ก็เปล่าซะหน่อยนี่นะ เพราะงั้นถึงได้เป็นเรื่องบังเอิญยังไงล่ะ รู้อยู่ตลอดหรือไงเนี่ย แต่เรื่องราวพวกนี้ก็เริ่มดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไป เมื่อวันหนึ่งมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเข้ามาใหม่ เธอคนนั้นมีชื่อว่า สวัสดีค่ะ หนูมีชื่อว่า คิเอบุสึฮิเมโกะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เธอเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารัก ทำผม twintail สีตาออกแดงชาติ มีของใช้ราคาแพง ดูรู้เลยว่าเธอมาจากตระกูลเศรษฐีอย่างแน่นอน คานาตะที่สายตาดีจึงสามารถสัมผัสได้เลยว่าเด็กสาวคนนี้ดูท่าทางจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน จึงได้เริ่มสงสัยในตัวเธอ ในคาบวิชาพละที่อาจารย์จะให้ทุกคนวิ่งแข่งกัน คานาตะจับสังเกตได้ว่าฮิเมโกะมักจะวิ่งช้าที่สุดในบรรดานักเรียนหญิง และหากมีโอกาสหลบแสงแดดได้ก็จะหลบอยู่ในร่ม คานาตะแอบติดตามฮิเมโกะทุกวันไม่ว่าจะเป็นช่วงเลิกเรียน หรือตอนอื่นๆก็ตาม ในขณะนั้นเอง โทโกะที่จับสังเกตเห็นได้ว่าหมู่นี้รุ่นน้องทำตัวแปลกๆ และสนใจแต่เด็กใหม่ที่เข้ามาเรียนในห้องของเขา จึงได้ทำการสะกดรอยตามคานาตะอยู่ห่างๆ คานาตะคุงหมู่นี้เอาแต่ยุ่งกับเด็กใหม่ไม่เลิกเลยนะ แม่นั่นมีอะไรดีนักหนานะ ถึงต้องตามอยู่ทุกวันขนาดนี้ ขืนปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็มีหวังรักของเราคง ไม่สิ มันต้องไม่ใช่แบบนั้น โทโกะคิดเองเออเองในหัว คานาตะที่รู้อยู่แล้วว่าโทโกะแอบติดตามมา จึงได้พูดออกไปว่า นี่รุ่นพี่ตามผมมาทำไมล่ะครับ เอ๊ะเอ๊ะ รู้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ อืม ไม่เนียนเลยนะครับนั่น โถเอ้ย ก็นึกว่าเนียนแล้วซะอีก มันจะมีพุ่มไม้ที่ไหนขยับเองได้ล่ะครับ อืม มันก็จริงแหละ แต่ว่าคานาตะคุงน่ะ ตามเด็กใหม่ของห้องมาทำไมเหรอ ผมก็เห็นแค่ว่ายายนั่นมีอะไรที่แปลกไปกว่าคนปกติทั่วๆไป อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ คานาตะคุงคงจะชอบผู้หญิงแปลกๆแบบนั้นสินะ เอิม มันเป็นเรื่องแบบนั้นไปได้ยังไงครับนั่น ที่ผมว่าแปลกน่ะก็คือยายนั่นน่ะมักจะคอยหลบแสงแดดอยู่เป็นประจำเท่าที่จะทำได้ ไม่ค่อยจะออกมาโดนแดดสักเท่าไหร่ แถมมื้อกลางวันเองก็หายตัวไปไม่รู้ว่าไปทำอะไรทานอะไรที่ไหน อ๋อ ที่แท้ก็กำลังเล่นเป็นนักสืบอยู่นี่เอง ให้ฉันช่วยเธอได้ไหมนะ มันก็ได้อยู่หรอกนะ แต่พี่จะช่วยผมยังไงครับ เออ ผมมองว่าไม่เป็นไรดีกว่าครับ กาง โดนปฏิเสธรักเหรอเนี่ย หลังจากจบบทสนทนาจู่ๆฮิเมโกะก็ได้หายตัวไป และคลาดสายตาไปในที่สุด คานาตะกับโทโกะที่เห็นจู่ๆฮิเมโกะก็หายตัวไปในระหว่างเดินเลี้ยวเข้าซอยที่หัวมุม อะ อะไรกันเนี่ย ไปไหนแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอจะเดินไวขนาดนี้ ผมว่าเรากลับกันเถอะครับ ทั้งคู่เดินกลับด้วยกันจนกระทั่งฟ้ามืดในที่สุด ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินจากกันในระหว่างที่อยู่หน้าบ้านโทโกะ ทุกอย่างก็ยังดูปกติดี จนกระทั่งเท้าของโทโกะกำลังจะเหยียบเข้าพื้นบริเวณสวนของที่บ้าน คานาตะที่สังเกตเห็นว่าพื้นที่โทโกะกำลังจะก้าวไปเหยียบนั้น มันดูมีอะไรแปลกๆ รุ่นพี่โทโกะ คานาตะได้พุ่งเข้าไปกอดโทโกะจนกระเด็นออกมาจากบริเวณที่โทโกะกำลังจะเหยียบประมาณหนึ่งเมตรได้ โทโกะรู้สึกเขินและงงว่าเกิดอะไรขึ้น อะ เอ๋ เดี๋ยวสิ คานาตะคุง ทำอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะปลอดภัยแล้วนะ โทโกะทำหน้าเขินสักพักก่อนที่คานาตะจะลุกออกจากเธอและได้พูดทิ้งท้ายว่าทีหลังเดินเข้าบ้านก็ระมัดระวังด้วยนะครับ อีกนิดก็จะเหยียบหลุมโคลนแล้วนะ ผมไปก่อนนะครับ โทโกะทำตัวไม่ถูกได้แต่เขินแล้วก็เดินเข้าบ้านไป หลังจากทั้งคู่แยกออกจากกันแล้ว ภาพฉายเห็นว่าที่บริเวณพื้นที่โทโกะกำลังจะเหยียบนั้น เผยเห็นถึงลูกตาสอดแนมอะไรสักอย่าง ดวงตานั้นมีสีแดงชาดคล้ายกับดวงตาของอสูรเมื่อสมัยก่อน ในระหว่างเดินทางกลับ คานาตะได้คิดถึงสิ่งที่เขาสังเกตเห็นได้ในช่วงขณะ มันคืออะไรกันนะ สิ่งที่ดูคล้ายกับดวงตาของมนุษย์ดวงนั้น เห็นแค่แวบเดียวก็สัมผัสได้เลยว่า คงไม่ใช่สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่แน่ๆ เมื่อคานาตะกลับมาถึงบ้าน ในระหว่างที่กำลังทานข้าวร่วมกันกับน้องชายของเขา คุณย่าก็ได้เล่าเรื่องราวของอสูรในอดีต เมื่อนานมาแล้ว ในประเทศแห่งนี้เต็มไปด้วยเหล่าอสูรร้ายที่จ้องจะกินมนุษย์ในยามค่ำคืน พวกอสูรนั้นแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปเป็นอย่างมาก พวกอสูรนั้นจะสามารถเพิ่มจำนวนได้ก็ต่อเมื่อหัวหน้าของพวกมันอนุญาตเท่านั้น หัวหน้าของพวกมันมีความต้องการที่จะแสวงหาความเป็นนิรันดร์อยู่เสมอ แต่ท้ายที่สุดแล้วความฝันของหัวหน้าของอสูรก็ไม่เป็นจริง บรรพบุรุษของพวกเรานั้น ตระกูลคามาโดะก็คือหนึ่งในกำลังสำคัญในศึกครั้งนั้นด้วย ว้าว ดูน่าสนุกจังเลย อยากลองสู้กับอสูรดูบ้างจังเลยฮะ ผมอิ่มแล้วครับ ขอบคุณสำหรับอาหาร คานาตะลุกออกจากเก้าอี้แล้วทำการเดินเข้าห้องส่วนตัวไป เรื่องอสูรอีกแล้วเหรอไร้สาระซะจริงๆ เช้าวันถัดมาคานาตะได้ไปโรงเรียนตามปกติ แล้วก็พบว่าฮิเมโกะไม่ได้เข้ามาเรียนในวันนี้ เรื่องของฮิเมโกะเป็นที่คุยกันว่าเหตุการณ์เด็กผู้ชายมอต้นหนึ่งคนในห้องน้ำได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งมีการชันสูตรพบว่าบาดแผลทั้งหมดเกิดมาจากการกัดกินของสัตว์ร้ายสายพันธุ์หนึ่ง เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้คานาตะต้องนึกถึงเรื่องของเมื่อวานที่หน้าบ้านโทโกะ และเดาว่าทั้งหมดนี้ทั้งลูกตาเมื่อคืนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ด้วย ทางอาจารย์ได้รับเรื่องจากผู้ปกครองฮิเมโกะว่าตอนนี้เธอได้ป่วยและไม่สามารถมาโรงเรียนได้ตามปกติ เย็นในวันนั้นเองเพื่อนร่วมชั้นของเด็กมอต้นคนนั้นได้สังเกตเห็นเพื่อนของเขากลับมาสบายดีอย่างปกติ แล้วก็กำลังเดินไปตามทางเดินของอาคารเรียน เขาจึงได้ทำการเข้าไปทักทายตามปกติ แต่ปรากฏว่าเพื่อนของเขานั้นกลับดูแปลกๆและนิ่งๆไป ตรงที่ว่าสภาพแผลตามร่างกายกลับดูเหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลย ยิ่งมากไปกว่านั้น สีผิวก็ดูขาวและซีดขึ้นมากกว่าปกติ เพื่อนของเขานั้นนิ่งเงียบและไม่ตอบอะไร บรรยากาศบริเวณนั้นเริ่มเย็นลงและพร้อมกับแสงอาทิตย์ยามเย็นที่ถูกเมฆบัง จนหมดเผยเห็นถึงใบหน้าราวกับปีศาจของเพื่อนเขา เมื่อเขาได้เห็นแบบนั้น จึงได้รีบวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ก็ไม่ทันการเมื่อเพื่อนของเขานั้นสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่มากกว่า จึงสามารถดักข้างหน้าได้ และได้ทำการสังหารเขาจนตายในที่สุด ในวันถัดมาไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย แม้กระทั่งทางบ้านของเขาเองก็ไม่สามารถติดต่อลูกชายของเขาได้ด้วย เหตุการณ์ปริศนานี้ทำให้ตำรวจต้องมาสืบคดีในโรงเรียนกันเลยทีเดียว โดยสองรุ่นพี่รุ่นน้องตำรวจซาเนมิกับเกนยะที่กลับชาติมาเกิดใหม่ มารับหน้าที่ในการดำเนินคดีนี้ คานาตะที่ตอนนี้กำลังสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังพยายามเรียบเรียงเหตุการณ์ในหัว แล้วได้ทำการเดินไปดูที่บริเวณจุดเกิดเหตุทั้งหมด ในระหว่างนั้นเองซูมิฮิโกะน้องชายของเขาได้กระโดดเข้ามาทางหน้าต่าง ผมว่ามันอาจจะกลับมาแล้วก็เป็นได้นะ อสูรที่คุณย่าเคยเล่าเอาไว้ พี่ว่าเด็กคนนั้นน่ะอาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่างหรือไม่ก็อาจจะกำลังหนีออกจากบ้านอยู่ ว่าแต่น้องเลิกเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่มีธุระอะไรก็รีบกลับบ้านไปซะ ซูมิฮิโกะที่มีจมูกดีได้พยายามดมกลิ่นคาวเลือดตามทางเดินของอาคารเรียน นะนี่นายทำว่าอะไรเนี่ยซูมิฮิโกะ เดี๋ยวสิ อย่าวิ่งเร็วนักสิ อืม แปลกจังแฮะ กลิ่นเลือดก็ดูเหมือนเรื่องจะเกิดขึ้นเมื่อวานนะ แต่ก็ทำไมรู้สึกเหมือนกับมีกลิ่นที่ใหม่กว่าและแรงกว่านั้นล่ะ กลิ่นอย่างนั้นเหรอ นี่นาย จมูกดีเหมือนกับปู่ทวดของพวกเราอย่างนั้นเหรอ หมายถึงปู่ทวดทันจิโร่เหรอครับ จะว่าไปพี่ก็สายตาดีเหมือนกับคุณย่าทวดคานาโอะเหมือนกันนะ แถมชื่อพี่ก็ยังคล้ายกันอีกด้วย อืม เรื่องนั้นน่ะช่างมันก่อนเถอะ ว่าแต่กลิ่นเลือดที่นายว่ามันอยู่ทางไหนล่ะ แสดงว่าให้ผมอยู่ด้วยแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นตามผมมานะ ทั้งสองพี่น้องได้ตามต้นตอของกลิ่นคาวเลือดที่ดูเหมือนเพิ่งจะเกิดมาใหม่จนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องพักครูห้องหนึ่ง ทั้งคู่จึงได้เปิดประตูห้องนั้นเข้าไป ปรากฏว่า เป็นภาพที่เด็กมอต้นคนที่เป็นต้นเหตุของคดีที่กำลังดำเนินอยู่ได้กัดกินร่างเนื้อของอาจารย์ในห้องอยู่ทั้งสองรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สัตว์ร้ายแล้วแต่มันคืออสูรที่คุณย่าเคยเล่ามานั่นเองอสูรตนนั้นที่กำลังกัดกินคนอย่างอร่อยก็สัมผัสได้ว่ามีมนุษย์มาหามันมันจึงทำการหันหลังและหันหน้ามาพบกับพวกของคานาตะคานาตะและซูมิฮิโกะได้ตกตะลึงกับภาพที่พวกเขาเห็นและสังเกตเห็นได้ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งยังไม่ตายและยังมีลมหายใจดิ้นร้องขอความช่วยเหลืออยู่จังหวะนั้นเองซูมิฮิโกะไม่รอช้าจึงได้ทำการพุ่งเข้าไปและต่อยเข้าไปที่หน้าของอสูรตนนั้นทั้งคู่สู้ด้วยพลังที่สูสีกันมากจนกระทั่งซูมิฮิโกะกำลังจะพลาดท่าคานาตะที่เห็นแบบนั้นจึงได้เข้าไปช่วยซูมิฮิโกะและใช้ลูกเตะลูกเตะเข้าที่หัวของอสูรและทำให้อสูรตัวนั้นหัวขาดกันเลยทีเดียวแต่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาทีหัวของอสูรตัวนั้นก็ฟื้นฟูกลับมาใหม่ทั้งคู่จึงยืนยันได้แล้วว่ามันคืออสูรกินคนในตำนานที่คุณย่าของเขาได้เล่าทุกวันนั่นเองครับในขณะนั้นเองฮิเมโกะเด็กสาวที่เข้ามาใหม่ในชั้นเรียนของคานาตะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนานนับร้อยปีแล้วนะที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะคิเอบุสึ ฮิเมโกะช่างเป็นภาพที่น่าคิดถึงจริงๆเลยนะคามาโดะทันจิโร่และซึยุริคานาโอะไม่สิตอนนี้คงจะเป็นคานาตะกับซึมิฮิโกะสินะยินดีต้อนรับกลับสู่ยุคของอสูรอีกครั้งละกัน เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับ What If ดาบพิฆาตอสูรภาคต่อตอนที่หนึ่งซึ่งสำหรับในซีรีส์สิบสองตอนนี้จะเป็นซีรีส์ที่จะมาสัปดาห์ละตอนนะครับส่วน What If อื่นๆเพื่อนๆสามารถขอกันมาได้เลยและผมจะมานำเสนอให้โหวตกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามาตะไอมาโชเนะ